พันเอกกิดากรจันทรา รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงผลการจับกุมหลังจากกองบังคับการควบคุมผาทมิฬ จัดกำลังพลจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการ ร่วมกับชุดปฏิบัติการข่าว หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด และกองบังคับการสกัดกั้น หน่วยบัญชาการสกัดกั้น และปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้น และเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือ ได้ทำการตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้น เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิด ตามพระราชบัญญัติยาเสพติด บริเวณบ้านสันสลี หมู่สี่ ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ตรวจพบรถกระบะต้องสงสัยจำนวนหนึ่งคัน ตามข้อมูลที่ได้รับแจ้ง จึงได้ทำการตรวจค้น ผลการปฏิบัติสามารถจับกุมผู้ต้องหาจำนวนหนึ่งคน พร้อมของกลางไอซ์จำนวน ห้าสิบ กิโลกรัม ซุกซ่อนอยู่บริเวณใต้พื้นรถยนต์กระบะดัดแปลง และได้ทำการติดตามขยายผลค่ะ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่นั้นสามารถจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มได้อีกหนึ่งคนนะครับพร้อมรถยนต์กระบะจำนวนหนึ่งคันผลการตรวจค้นก็พบไอซ์น้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัมนั้นซุกซ่อนอยู่ในช่องดัดแปลงด้านหน้ากระบะท้ายของรถยนต์ในพื้นที่บ้านได้หมู่สามตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายจึงได้นำผู้ต้องหาและของกลางไปยังกองบังคับการควบคุมสกัด สกัดกั้นที่สามกองบังคับการสกัดกั้นหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ